สวัสดีครับพบกับผมเนวา Channel วันนี้ผมจะมาสอนลง mod หรือว่า map ของ Attack on Titan ของ Minecraft นะครับ โอเค แล้วก็เข้ามาเริ่มกันเลย เข้าแล้วกดคลิกเข้าไปที่ Start นะครับหรือว่า RUN นะครับโอเคเข้าไปนะครับ ที่คำว่านี้นะครับ ไอ้ data อะไรอ่านไม่ออกนะครับ โอเคโอเคไปเลย เข้าที่ Minecraft นะครับ โอเคก็โหลด คุณไปโหลดมานะครับผมให้ลิงก์ไว้ด้านล่างคุณก็คลิกเข้าไป Minecraft เหมือนกันนะครับ คุณก็ลากพวกนี้ลงไปเลยนะครับ ลากนะครับคลุมดำไปให้หมดเลยนะครับ ลากลงไปเลยนะอันนี้ผมลงไว้แล้ว คุณก็ลงไปเลยครับอันนี้ผมลงผมไม่ลากลงไปนะครับ คุณก็ลากลงไปเลย โอเค ถ้าคุณลากเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ ออกได้เลยครับ แล้วคุณก็มาเข้าเกมกันเลยนะครับ โอเค ก็ลองเข้าเกมดูนะครับว่าจะมันนี่ใช้ได้จริงหรือไม่ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มอดจะแถมกับแมปมาให้นะครับ โอเค นี่ครับ ชื่อแมปจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวเกมของมัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แมปก็จะใหญ่พอสมควรนะครับ พอเล่นได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ครับ งั้นก็จบ part เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ